การเสียเปรียบของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้สหรัฐอเมริกาจะแก้เกมด้วยการที่จะพยายามลดราคาน้ำมัน นะครับภายในประเทศให้ต่ำลงขณะเดียวกันประธานาธิบดีโจไบเดนก็จะเดินสาย นะครับไปยังตะวันออกกลางโดยเฉพาะฝั่งซาอุดิอาระเบีย นะครับเพื่อเจรจากับกลุ่ม OPEC Plus นะครับที่มีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำเพื่อขอลดราคาน้ำมันให้ต่ำลงขณะเดียวกันรัสเซียก็ย้อนกลับ นะครับหลังจากที่ใครจะซื้อพลังงานของรัสเซียต้องเป็นเงินรูเบิลหลายประเทศยอมหลายประเทศไม่ยอมคราวนี้สิ่งที่น่าเจ็บปวดและกลยุทธ์ของวลาดิเมียร์ปูตินเจ็บแสบมากกว่า สวัสดีครับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้มานอกสถานที่กัน วันนี้ผมมาถ่ายนอกสถานที่เดินทางมาที่พัทยานะครับมาร่วม นะงานวิ่งการกุศลของโรตารี่แล้วก็มาทำการสัมมนา นะครับสอนนักศึกษายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับชั้นสูงนะครับเพื่อการบริหารที่พัทยา วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็มานอกสถานที่วันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศนะสถานการณ์ต่างประเทศวันนี้ นะครับน่าจับตามองหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเรียกประชุมด่วนเจ้าที่ CIA หลังจากที่ ข่าวกรองนะครับยืนยันเรื่องของราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์3ผู้นำ EU ถึง ยูเครนนะครับก็ประกาศหนุนเต็มที่ยูเครนจี้ตะวันตก ส่งอาวุธไฮเทคอย่างเร่งด่วน นะครับผู้นำของเยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลีนะครับได้มีการเดินทางถึงยูเครน เพื่อแสดงการสนับสนุนยูเครนซึ่งย้ำข้อเรียกร้องให้ตะวันตกส่งอาวุธไฮเทคเร็วขึ้นเพื่อรับมือการโจมตีอย่างแข็งกร้าวนะครับที่มีต่อเนื่องจากฝั่งของรัสเซีย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งคือเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าแลกหมัดสกัดอัตราเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 0.75% นะครับกูรูหวั่นสภาวะเศรษฐกิจอเมริกันหนีไม่พ้นสภาวะถดถอย นะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับ 0.75 สูงสุดในรอบ 30 ปี แถมประธานเฟดลั่นพร้อมทำทุกอย่างเพื่อสกัดอัตราเงินเฟ้อขณะที่ทำสถิติสูงสุดในรอบ 4 ทศวรรษ ขณะที่นักวิเคราะห์ชี้ภาระนี้ นะครับอาจต้องแลกด้วยความเจ็บปวดซึ่งยากที่จะหลีกเลี่ยงคือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันกลับมาฟื้นตัวฮะ พุ่งสูงขึ้นในขณะที่ทองคำนะครับดาวโจนส์ดิ่ง 740 จุดนะครับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยหลังหลายชาติแห่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ราคาน้ำมันเกิดการฟื้นตัวท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับอุปทานนะครับหลังสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรอิหร่านรอบใหม่ส่วนวอลล์สตรีทปิด ลบหนักทองคำปรับขึ้นนักลงทุนวิตกสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหลังธนาคารทั่วโลกเคลื่อนไหวสกัดอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับเรียกประชุมด่วน นะครับคุย CEO บรรดาบริษัทน้ำมัน นะครับหลังราคา พลังงานในสหรัฐอเมริกาพุ่งอย่างไม่หยุดเลยทีเดียว กระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกานะครับส่งหนังสือเชิญบรรดาผู้บริหารในอุตสาหกรรมน้ำมันพบคุยในสัปดาห์หน้าเพื่อหารือเกี่ยวกับราคา น้ำมันเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แหล่งข่าวใกล้ชิดที่เปิดเผยเรื่องนี้นะครับ บอกกับสำนักข่าว CNN ซึ่งล่าสุดสัปดาห์ต่อไปนะครับก็มีรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินสายไปยังตะวันออกกลาง ในขณะที่ตอนนี้ก็มีหนาวเลยทีเดียวฮะรัสเซียมีปัญหาท่อลำเลียงอาจจะหยุดจ่ายก๊าซป้อน EU โดยสิ้นเชิง นะครับเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำ EU นะครับเตือนว่าปัญหาการซ่อมแซมปั๊มกังหันของท่อลำเลียง Nord Stream อาจเป็นผลให้ต้องหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติที่ป้อนแก่สหภาพยุโรปโดยสิ้นเชิง และเพียงเท่านี้ก๊าซธรรมชาติในยุโรปดีดตัวแต่ระดับสูงสุดในรอบ 2 เดือนเลยทีเดียวฮะปูตินเล่นพลังงานเป็นเครื่องมือเลยนะครับในขณะที่เดือดร้อนกันอย่างหนัก อิตาลีก็โวยรัสเซีย นะครับโกหกอ้างปัญหาทางเทคนิคลดการป้อนพลังงานก๊าซในฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับ มาริโอการิสแห่งอิตาลี นะครับกล่าวหาว่าก๊าซพรอมรัฐวิสาหกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียนะครับโกหกเหตุผลที่นำมากล่าวอ้างลดอุปทานก๊าซ ป้อนแก่ประเทศของเขาและชาติ อื่นๆในฝั่งยุโรปในนั้นก็รวมถึงเยอรมนีเชื่อเป็นความพยายามกดดันยุโรปตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรเล่นการกรณีการรุกรานยูเครน ในขณะที่นายพล นะครับของยูเครนประกาศพร้อมใช้อาวุธที่ล้ำสมัย นะครับทำการโจมตีนะครับสะพานไครเมียที่ปูตินสร้างเป็นเป้าหมายโจมตีใหญ่ทางการทหาร สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า พลตรีดามิโตรนะครับมาเชนโกผู้บัญชาการกองรบกำลังยูเครนประกาศเคียฟกำลังพิจารณาใช้อาวุธจากชาติตะวันตกเพื่อทำการโจมตีสะพานเชื่อมต่อระหว่างไครเมียกับแผ่นดินใหญ่ รัสเซียราวประมาณ270 เมตรนะครับมูลค่าการก่อสร้างเบ็ดเสร็จ 2.7 พันล้านปอนด์ และมี ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดาเมียร์ปูตินเมื่อใบไม้ผลิปี 2018 ที่ผ่านมา ในขณะที่ยูเครนสะดุ้งเลยทีเดียวฮะชาวยุโรปเริ่มหมดความอดทน นะครับอยากเห็นสงครามจบเร็วไม่สนว่ายูเครนจะสูญเสียเท่าไหร่ ในขณะที่สงครามยูเครนกำลังยาวนานพ้นเดือนที่ 4 ชาวยุโรปยังคงเป็นหนึ่งเดียวในจุดยืนสนับสนุนยูเครน แต่ผลสำรวจความเห็นล่าสุดพบว่าพวกเขาเริ่มหมดความอดทนอดกลั้นกับผลกระทบทางสภาวะเศรษฐกิจขัดแย้งดังกล่าวและจำนวนมากอยากเห็นสงครามจบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แม้ว่ายูเครนจะต้องยอมเสียสละดินแดนไปบ้างก็ตาม นะครับสถานการณ์การสู้รบนะครับในยูเครนก็ปรากฏว่า เสียสละทหารในเมืองซีวีโรโดเนสไปเป็นจำนวนมากนะครับสะพานข้ามแม่น้ำ โดเนสนะครับที่เชื่อมระหว่างซีวีโรโดเนสของเมืองลีซีชานนะครับสุดท้ายก็ปรากฏว่าถูกทำลายแล้วทำให้กองกำลังยูเครนซึ่งอยู่ใน ซีวีโรโดเนสนะครับติดกับไปไหนไม่ได้ในที่สุดนะครับในขณะที่หนักกว่าที่คิดยูเครนเสียกำลังรบ ไปกว่า 1,000 คนนะครับต่อวันครวนประเทศคงถูกลบชื่อ นะครับก่อนคว่ำบาตรเห็นผล ทหารของยูเครนกว่า 1,000 คนเสียชีวิตนะครับได้รับบาดเจ็บในแต่ละวันของการสู้รบในภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกของประเทศโดยที่ค่าเฉลี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 200-500 คนต่อวัน ส่วนที่เหลือนะครับเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ยูเครนพร้อมคร่ำครวญความเคลื่อนไหวอันล่าช้าของตะวันตกในมาตรการการคว่ำบาตรนะครับกับฝั่งของมอสโก นะครับในขณะที่มีการสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ ข่าวกรองของดัชนะครับมีการจับสายลับของรัสเซียแฝงตัวเข้าไปในคราบเด็กฝึกงานนะครับบราซิลล้วงความลับของศาล ICC ระหว่างการสอบสวนอาชญากรรมสงครามในยูเครน สำนักข่าว AP รายงานว่าสำนักข่าวกรองเนเธอร์แลนด์นะครับ AIVD แถลงนะครับว่าหน่วยงานสามารถทำลายแผนโจรกรรมของรัสเซียที่มีเป้าหมายในศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ที่กำลังสอบสวนคดีอาชญากรรมที่รัสเซียเป็นผู้ก่อในยูเครนโดยที่ผู้ที่ถูกจับปลอมตัวเป็นเด็กฝึกงานชาวบราซิล ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้นะครับต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับปัญหาราคาน้ำมันนะครับที่พุ่งสูงขึ้นและก็ตอนนี้การแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาธนาคารกลางหรือเฟดนะครับก็ได้ทำการแก้ไข นะครับด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดในรอบ2ทศวรรษหรือประมาณ30 ปีเลยทีเดียว นะครับอย่างไรก็ตามเกมตอนนี้น่าสนใจฮะรัสเซียใช้วิธีการจะหยุดจ่ายก๊าซทั้งหมดให้ฝั่งสหภาพยุโรป ในขณะที่ประชาชนฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเดือดร้อน จากปัญหาของสงครามนะครับเรื่องของอุปทานอาหารกำลังจะเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าตอนนี้แม้กระทั่งปุ๋ยต้องอาศัยจากรัสเซียนะครับอาหารต่างๆต้องอาศัยรัสเซียเป็นสำคัญประกอบกับฝั่งสหภาพยุโรป กำลังเผชิญเข้าสู่หน้าหนาวและหนาวจัด นะครับเรื่องก๊าซจึงจะส่งผลต่อการเป็นอยู่ของประชาชนและประชากรของฝั่งสหภาพยุโรป ในเชิงงานสังเคราะห์ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับการเสียเปรียบของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้สหรัฐอเมริกาจะแก้เกมด้วยการที่จะพยายามลดราคาน้ำมัน นะครับภายในประเทศให้ต่ำลงขณะเดียวกันประธานาธิบดีโจไบเดนก็จะเดินสาย นะครับไปยังตะวันออกกลางโดยเฉพาะฝั่งซาอุดิอาระเบีย นะครับเพื่อเจรจากับกลุ่ม OPEC Plus นะครับที่มีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำเพื่อขอลดราคาน้ำมันให้ต่ำลงขณะเดียวกันรัสเซียก็ย้อนกลับ นะครับหลังจากที่ใครจะซื้อพลังงานของรัสเซียต้องเป็นเงินรูเบิลหลายประเทศยอมหลายประเทศไม่ยอมคราวนี้สิ่งที่น่าเจ็บปวดและกลยุทธ์ของวลาดิเมียร์ปูตินเจ็บแสบมากกว่า นะครับด้วยการวางกลยุทธ์นะครับส่งสัญญาณทางการเมือง นะครับแล้วก็บอกว่าก๊าซพรอมหรือ บริษัทที่ขายก๊าซของรัสเซียนั้นจะปิดซ่อมบำรุงทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปจะไม่มีพลังงานนะครับแน่นอนฮะจะส่งผลกระทบอย่างมากในวงกว้างซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าการทำโพลล่าสุดประชาชนฝั่งสหภาพยุโรปไม่สนแล้ว ว่ายูเครนจะอยู่ได้ไม่ได้ยูเครนจะอยู่จะไป นะครับซึ่งตอนนี้สนอย่างเดียวพวกเขากำลังได้รับความเดือดร้อนจากสงครามที่ยาวนานตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากสงครามที่ยาวนานลักษณะดังกล่าว นะครับส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อนะครับราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น ประกอบกับความอดอยากที่กำลังเกิดขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรปเกมนี้แสบเผ็ดนะเกมนี้สำคัญเลยทีเดียวจับตามองให้ดีสหรัฐอเมริกาก็ดิ้นอย่างหนักในเฮือกสุดท้ายเพื่อที่จะเอาตัวรอดในช่วงวิกฤตเวลานี้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้อมไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงถ้าทองไตรรงค์เด่นไกล ชาติเจือเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเมืองนอก อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล จากเชื้อเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้านเกิดเมืองนอน